ตอนนั้นที่เริ่มเป็นไทรอยด์อาการเป็นยังไงบ้างคะแม่
อาการมาจากเริ่มแพ้แพ้อากาศ
อืม
ทานอะไรก็ไม่ได้เป็นแบบมือนี่หนังเนี่ยหลุดหมดเลยแล้วก็คันอยู่ตลอดอาการมันจะเริ่มเหนื่อยนอนไม่หลับ
เหงื่อออกเยอะ
เหงื่อออกร้อนร้อนแบบเหมือนก็อยู่ในไฟอะ ทำงานไม่ไหวเหนื่อยเหนื่อยบางวันอะมือจะสั่นไงก็คิดมากจะไปผ่าตัดก็กลัวไง
และทีนี้คุณแม่เจอบาลานซ์ยูคอได้ยังไงคะ
ดูในโทรศัพท์แหละ
พอทานไปเท่าไหร่คะคุณแม่เริ่มรู้สึกว่าอาการไทรอยด์อาการเหนื่อยมันดีขึ้น
ปุกที่สองอะเริ่มดีแล้วมาทานกระปุกที่สามออกไปข้างนอกคนก็ถามว่าทำไมเดี๋ยวนี้คอถึงยุบแต่อีกสองกระปุกสามกระปุกเนี่ยน่าจะดีขึ้นนะ
ค่ะ แล้วดีจริงไหมคะ อ่า
ดีจริง
สวัสดีค่ะชิวจากบริษัทบาลานซ์แบงค์ค่ะวันนี้นะคะชิวอยู่ที่อำเภอทับสแกค่ะจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะแล้ววันนี้นะคะชิวนั่งอยู่ที่บ้านคุณลูกค้าค่ะเคสนี้นะคะเป็นเคสพิเศษค่ะเพราะว่าลูกค้านะคะมีภาวะของโรคไทรอยด์เป็นพิษค่ะขึ้นตานะคะตาโปนนะคะแล้วก็เป็นที่คอพอกด้วยนะคะคอโตลูกค้าท่านนี้นะคะเป็นไทรอยด์มานานมากแล้วนะคะแต่ว่าตอนนี้นะคะดีขึ้นนะคะจนเพื่อนรอบข้างนะคะทักว่าก้อนที่คอนะคะเล็กลงมากเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ลูกค้ากันเลยนะคะว่าก่อนหน้านี้นะคะอาการเป็นมายังไงนะคะแล้วว่าตอนนี้นะคะอาการดีขึ้นยังไงบ้างแล้วนะเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ลูกค้ากันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณแม่คะ
จ้า
เดี๋ยวคุณแม่นะคะช่วยแนะนำตัวนะคะว่าชื่ออะไรอายุเท่าไหร่ตอนนี้ทำอาชีพอะไรอยู่คะ
จ้าชื่อปานีตลาดบุรีจ้า
แม่ปณีค่ะแม่ปณีเอ่อเป็นไทรอยด์มานานเท่าไหร่แล้วคะ
เกือบสามสิบปีแล้ว
เอาย้อนกลับไปตอนนั้นที่เริ่มเป็นไทรอยด์อาการเป็นยังไงบ้างคะแม่
อาการมาจากเริ่มแพ้แพ้อากาศ
อืม
ทานอะไรก็ไม่ได้เป็นแบบมือนี่หนังเนี่ยหลุดหมดเลยแล้วก็คันอยู่ตลอดอาการจะเริ่มเหนื่อยนอนไม่หลับ
เหงื่อออกเยอะ
เหงื่อออกร้อนแดดออกไม่ได้คือร้อนอะร้อนแบบเหมือนก็อยู่ในไฟอะการอาการร้อนอะตอนนี้ก็ดีแล้วไงตั้งแต่ทานยาตัวเนี้ย
อืม ตอนนั้นคุณแม่ทำอาชีพอะไรคะ
ปอมะพร้าวไง
ก็ก็คืออยู่ที่บ้านหลังนี้แหละ
อยู่ที่นี่แหละออกไปรับจ้างแต่ตอนนี้ไม่ได้ไปแล้ว
ค่ะ ค่ะตอนนั้นด้วยความที่ว่ามันมีอาการแบบนั้นมันส่งผลกระทบต่อการงานเรายังไงบ้างแม่
ทำงานไม่ไหวเหนื่อยเหนื่อยบางวันนะมือจะสั่นไง
ค่ะ
แต่ตอนนี้ไม่เป็นแล้วคือปกติ
แล้วตอนนั้นที่คุณแม่บอกว่าทานอะไรไม่ค่อยได้ทานอะไรไม่ได้บ้างแม่
ของทะเลทุกชนิดถ้าก็เป็นโรคนี้ทานไม่ได้เลย
อืม
ตอนแรกก็ทานได้อยู่ทานไม่ได้
อาหารแสลงอะไรก็ทานทานไม่ได้เลย
ไม่ได้ไม่ได้เลยห้ามเด็ดขาด
พอทานแล้วอาการอะไรมันจะขึ้นบ้างแม่
ทานมันแบบคันไงเพราะว่ามันคันในตาไงคันแล้วก็ตาก็จะแดงอยู่แบบนั้นเลยเดี๋ยวตอนนี้ก็อดเลยไม่เอาเลย
ค่ะ ค่ะ ทีนี้คุณแม่ก็มีการไปพบคุณหมอ
โอ้วินิจฉัยออกมาสองครั้งไม่เจอเขาบอกว่าเป็นไตเสื่อมกับภูมิแพ้
ไม่เจอว่าเป็นไทรอยด์
ไม่เจอเลยก็ไม่ไปอีกเลยแล้วก็เลยไปรักษาตามคลินิกดูก็ดีขึ้นแต่ว่ายาแพงคือต้องใช้เงินทั้งเดือนอาทิตย์ละสามพันนะคิดดู
ค่ะ อืม คืออันนี้คือค่ายา
ค่ายาเพราะว่าเริ่มดีก็หยุดพอสู้ไม่ไหวค่ายา
อ่าอ่าก่อนที่จะเจอยูคอตอนนั้นคอพอกขึ้นยังคะคุณแม่ตอน
ขึ้นแล้วขึ้นมาต้องก็เริ่มเป็นใหม่ๆแหละ
อ๋อ และทีนี้คุณแม่รู้ได้ไงว่าตอนนั้นเป็นไทรอยด์ที่ไหนเขาวินิจฉัยว่าคุณแม่เป็นไทรอยด์
คนรอบข้างไงที่เขาเคยเป็นไง
คนรอบข้างวินิจฉัยว่าเป็นไทรอยด์
<laughs> ใช่
นะคะเพราะว่าตอนนั้นใหญ่กว่านี้ใช่ไหมคุณแม่
ใช่
นะคะแล้วมันมีความลำบากในการใช้ชีวิตไหมคะแม่
ไม่นั่นนะ
กลืนอะไรลำบากไหมไม่ไม่เป็นอะไรใช่ไหมคะ
ไม่เป็น ไม่เป็นกินได้ปกติ
ค่ะ
คือว่าไม่เป็นไง แต่แค่การที่ว่ามันมีอาการก็เหนื่อย
อืม
เหนื่อยง่ายนอนไม่หลับร้อนเหงื่อออกมาก
ยังมีอยู่ นอนไม่หลับ
พอเริ่มอาการออกก็จะนอนไม่หลับอ่ะ
ทีนี้ก็ส่งผลกับการทำงานเนาะแม่เนาะพอนอนไม่หลับมันก็นอนหลับไม่เต็มที่ก็ทำงานก็ได้ไม่เต็มที่
ใช่ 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 ใช่เมื่อก่อนดำกว่านี้นะ
นะ
ร่างกายอะ หน้าตาดำหมดเลยอะ
อืม อืม
ตอนเนี้ยมีแต่คนทักว่าไปทำอะไรมาวะ
ดูสดใสขึ้น
ใช่
อ่ะแม่จ๋าหนูถามหน่อยว่าตอนนั้นน่ะตอนที่เรายังไม่เจอตัวบาลานซ์ยูคอเนาะสภาพจิตใจเป็นยังไงจ๊ะแม่
ก็คิดมากอะ จะไปผ่าตัดก็กลัวไง
อืม
เคยไปทำหมอแล้ว แต่หมอเขาก็ไม่ทำให้
จ้ะ
เขาบอกว่ามันก็เสี่ยงกับการที่ว่าเราผ่าตัดไง
และทีนี้คุณแม่จนมาเจอตัวบาลานซ์ยูคอได้ยังไงคะแม่คะ
ดูในโทรศัพท์แหละ
อ่าก็ถ่ายถ่ายดู
ใช่
นะคะแล้วคุณแม่ก็เจอตัวบาลานซ์ยูคอ
จ้ะ
นะคะทำไมคุณแม่ถึงเปิดใจให้อาหารเสริมเพราะว่าบางคนอ่ะเขาก็ไม่เอาเลยกับอาหารเสริมทำไมคุณแม่ถึงเลือกเปิดใจให้กับอาหารเสริม
อยากลองดูว่าหายไหม
อยากลองของอย่างนี้
<laughs> ถึงแพงก็จะสู้ไง ถ้าว่าหายไง
<laughs> ค่ะ
ก็เลยสั่งมาทีแรกอะสามกระปุก
อืม
แล้วก็หมด หมดก็เลยสั่งมาใหม่
ตอนแรกคุณแม่ทานกี่กระปุกคะถึงรู้สึกว่าอาการฉันดีขึ้น
ทานที่ว่าทานกระปุกแรกอะ
ค่ะ
คืออาการจะแบบง่วงนอนนะ
ค่ะ
แล้วก็จะเป็นกลายเป็นคนที่กินเยอะ
ตอนแรกคุณแม่บอกว่าผอม
ผอมสี่สิบเจ็ดโลอะ
ผอม ผอมแล้วก็พอมาทานตัวบาลานซ์ยูคอเออมันมันมันกินได้เจริญอาหารอ่ะพอคุณแม่ทานกระปุกแรกคือมันเห็นผลในเรื่องการการนอนการนอนมันมันทำให้หลับดีขึ้น
อ้วน ใช่ ใช่
ค่ะแล้วพอทานไปเท่าไหร่คะคุณแม่เริ่มรู้สึกว่าอาการไทรอยด์อาการเหนื่อยเนี่ยมันมันดีขึ้น
กระปุกที่สอง
อ่าเริ่มกระปุกที่สองคุณแม่เริ่มรู้สึกว่าไอ้ไทรอยด์ที่เราเคยเคยเป็นมาตั้งนานดีขึ้น
ใช่ ใช่ใช่ กระปุกที่สองอะเริ่มดีแล้วมาทานกระปุกที่สามอะออกไปข้างนอกคนก็ถามว่าทำไมเดี๋ยวนี้คอถึงยุบ
ค่ะ อืม
เขาบอกว่าของเขาไม่เห็นยุบก็เลยบอกว่าซื้อยา
อ่ะ คือคนแถวบ้านคุณแม่ก็มีคนที่มีอาการเป็นไทรอยด์
เป็นหลายคนตามเนี้ย
อืมค่ะ
เป็นหลายคนเลยแหละ แต่เขาเขาก็ยังไม่มั่นใจเรื่องยานี่ไง
ค่ะใช่
เขาก็เลยว่าให้รอไง
ค่ะ
แต่อีกสองกระปุกสามกระปุกเนี่ยน่าจะดีขึ้นนะ
แล้วดีจริงไหมคะ
ดีจริง <laughs> อยากจะลองก็มันดีจริงไหม
เออ นะคะ เป็นรีวิวจริงนะคะจากลูกค้าที่ใช้จริงๆคุณแม่ทานจริงๆนะนี่ก็คือเอ่อเป็นเคสรีวิวที่ชิวได้มาถ่ายนะคะก็นี่ก็ขอบคุณคุณแม่มากเลยนะคะที่ไว้ใจให้บาลานซ์ยูคอได้ดูแลร่างกายเต็มสิบคะแนนคุณแม่ให้กี่คะแนนดีคะ
จ้า เต็มสิบ
อ่า คุณแม่ให้บอกว่าสั้นๆง่ายๆได้ใจความนะคุณแม่ให้เต็มสิบเลยนะคะชิวก็เลยเอาบาลานซ์ยูคอนะคะมามอบให้คุณแม่นะคะเพื่อดูแลสุขภาพร่างกายต่อไปอีกนานๆเลยนะคะ
เต็มสิบ จ้า จ้า จ้า
ฝากไว้หนึ่งข้อคิดนะคะ ต้นทุนของการดูแลสุขภาพนะคะ มักถูกกว่าต้นทุนของการรักษาเสมอ เหมือนที่คุณแม่นะคะ ดูแลร่างกายนะคะ ลองของนะคะ <laughs> จนเกิดผลลัพธ์ที่ดี เพราะว่าร้านยูคอนะคะ มีอย.มีฮาลาลอิสลามทานได้นะคะ แล้วก็มีสารสกัดนะคะ จากสมุนไพรสูตรเข้มข้น สิบสาม ชนิดเลยนะคะ สามารถบำรุงร่างกายนะคะ แล้วก็ปรับสมดุลแล้วก็เพิ่มภูมิคุ้มกันในร่างกายได้อย่างดีเยี่ยมเลยค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากได้บาลานซ์ยูคอนะคะ ไปดูแลร่างกายก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ตัวแทนทั่วประเทศได้เลยนะคะ เคสหน้านะคะชิวจะไปที่จังหวัดไหนนะคะ ก็ติดตามชมได้นะคะ ที่บรานแบรนด์นะคะ ทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มวันนี้ชิวนะคะ แล้วก็คุณแม่ขอตัวลาไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
จ้ะ จ้ะ
บ๊ายบาย